ในที่สุด GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ที่ไม่ค่อยถูกใครมองเท่าไหร่แบบใบเนี้ย คนไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ น่าสงสารมากเลย แต่ในที่สุด
คนมารับไปดูเลย
ออกแล้ว มีคนมารับน้องไปดูแลแล้ว ในที่สุด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ใบนี้ต่อไฟตรงนี้แปดพิน เป็นใบที่คนทักมาน้อย ประมาณสองคนเองมั้งสองสามคนแล้วก็ไม่มีใครทักอีกเลย แล้วจู่ๆวันหนึ่ง วันที่ท้องฟ้าเป็นใจ วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก
แต่เราไม่ถูก
แต่เราถูกแดกไง ก็นี่เลย ถูกแดกไปปุ๊บก็มาขายการ์ดจอหาเงินไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
วนวนลูปกันไง
คือกำไรที่ได้มาจากการขายคอมนั้นก็ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผมไม่ถูก แต่ถูกแดกไปแล้ว จบ ก็เท่ากับว่าใบนี้ขายแล้วไม่มีกำไรอะไรแล้วครับ เพราะว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกแดกไปแล้ว
เพราะว่า ใครบอกไม่ได้กำไร
<laughs> ก็ถูกแดกไปแล้วไงกำไร กำไรถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลแดก <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> แต่ถ้าทุกคนเอ็นดูช่อง Gling-Computer ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ทางใดก็ได้ ดูคลิป คอมเมนต์ โดเนทไม่มีเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สด ได้แต่โอนเข้าบัญชีเลย <laughs> แพ็คไปให้อย่างดีครับ ขอบคุณที่รับน้องที่คนไม่ค่อยมองไปดูแล อาจจะเป็นเพราะรูปทรงก็ได้ครับ อย่างล็อกสติ๊กเนี่ยมาเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะไอ้ทรงล็อกสติ๊กนี่โคตรเร็วอะ
แล้วล็อกสตาร์
ล็อกสตาร์ก็ Please don't see
อันนั้นมันล็อกสตาร์
อ๋อ
ล็อกสตาร์ก็ต้องพิเศษ
There's a boy caught up in dream that fantasy นั่นล็อกสตาร์ล้อสตาร์ล็อกล็อกก๊อกล็อกก๊อกก็คือกอบลินไง ที่อยู่ในฮอกวอตส์ที่สรุปจะเป็นคนดีไม่ดีก็ยังไม่รู้ เซบาสเตียนดีไม่ดีก็ไม่รู้แม่งไม่รู้เลยสักอย่างเลยครับแต่จะจบอยู่แล้ว เล่นเกมจะจบยังไม่รู้เลยใครดีไม่ดีแต่ที่แน่ๆ user ที่รับน้องไปดูแลเนี่ย ขอให้ใจดี เพราะว่า อะไรวะ โลกทั้งโลกใจดีกับฉัน เอ๊ะ ประมาณนั้นน่ะ นี่ ฝากเพลงนิทาราตรีด้วยนะครับ นิทาราตรี on YouTube ผมเนี่ยเป็นคนเล่นกีตาร์เองอะนะ เพลงนิทาราตรีนะ กับเพลงความรักอ่ะนะ ผมเป็น ผมเป็นคนเทสคอมที่ไปเล่นกีตาร์เองครับ ตัดเลยนี่นะ โอ้โห น้องดีใจจนตัวสั่นเลย ตอนจับนี่สั่นดิ รู้เลยว่าดีใจมาก อ่ะที่เราจะลองพื้นไปแบบนุ่มๆ แบบนี้ เราจะเอาอันเนี้ยยัดวางลงไปแบบนี้ แล้วน้องวางลงไปเช่นนี้ จะเป็นอนุมูลที่อิสระมีเนื้อที่ให้วิ่งเต้น เอ่อ ทั้งบนล่างซ้ายขวาเหลือๆ สบาย อ่ะ พอดีสุดๆ ที่เหลือก็แค่ตัดนำวัสดุ material ลงไปหักหักงองอให้พอดีกับช่องต่างๆ ที่จะรับแรงกระแทก โมเมนตัมฟิสิกส์ ให้มัน อ่ะ เห็นไหม อะไรกระแทกเข้ามาก็รับแรงกระแทกไปก่อนก็จะไม่เป็นไรเลย จะปลอดภัย จงปลอดภัยเนี่ย อ่ะ เห็นไหม ผมลงคาถาด้วย จงปลอดภัย ฉันจะเป่าคาถาให้น้องการ์ดจอปลอดภัย ล่าสุดได้คาถารักครูหลงครูมาแล้ว จากในฮอกวอตส์ เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ จะทำอะไรวะ อ๋อ จะตัดกระดาษเพิ่ม อันนี้ดีกว่าอย่างนี้เลย สวยดี นี่ มันมีกลมๆตรงเนี้ย อันเนี้ยพระจันทร์นะเนี่ย พระจันทร์ทรงกลม ปึ๊บ เดี๋ยวจะมีการ์ดจอมารีวิวให้ดูเพิ่มนะครับ มี ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด ออกตอน เจ็ดโมงเช้า อุ้ย เจ็บกระแทกถูก Ryzen เจ็ด ออก เจ็ดโมงเช้า คิดดูดิมันคล้องจองขนาดไหนอะ Ryzen เจ็ด ออก เจ็ดโมงเช้า วันพรุ่งนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้คือแข็งแกร่งแน่นหนา เปี่ยมล้นไปด้วยความตั้งใจของผม ที่จะนำส่งน้องไปสู่มือ user ผู้ใจดี อยากจะติดกาวไอ้แผ่นนี้จริงๆนะ เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่นั่นนะนะ เออชิชิชิ อยู่กันมานานเลยใบเนี่ย ถึงขั้นถามว่าทำไมไม่มีใคร รับน้องไปดูแลสักที ทำไมคนดูน้องน้อย พอล็อกสติ๊กคนดูอย่างเยอะ
แต่งเพลงให้น้อง Ryzen เจ็ดให้หน่อยค่ะ
Ryzen เจ็ดอะไรนี่หนึ่งนี่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์
บีร้องให้ฟังเอาไหม
Ti ไม่ใช่ Ryzen
ก็ที่จะออกตอนเจ็ดโมงเช้าไง
อ้าว อ๋อเอาเอาเอา
ไร เส้นเจ็ด จะออกตอนเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงครึ่ง
ใจ ยังนอน จะตื่นมาดู ไรเส้นเจ็ดตอนเจ็ดโมงเช้า
เพราะจังเลย เพลงนี้แม่งแต่งยากมากเลยเนี่ย ไม่ใช่คนปกติจะแต่งได้นะ ต้องเป็นคนแบบ สมองข้างในนี่แม่งแบบ
เส้นเจ็ด
logic เยอะๆเลขฐานสองเยอะ
จะออกตอน
เจ็ดโมงเช้า
ไร เส้นเจ็ด จะออกตอนเจ็ดโมง
จับ เธอ เช้า
<laughs>
หนัก
เพลงเพราะจังเลยอ่ะ
จบเสร็จแล้วอ่ะโอเคคลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ Ryzen เจ็ดจะออกตอนเจ็ดโมงเช้าแต่นี่หนึ่งแต่นี่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อะไรวะเนี่ย
หนึ่งศูนย์อะไรนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
จะไปหาใคร
ไม่ไม่รู้
อ๋อจะไปที่ไหน เอาเอาเป็นเอาเป็นอะไรดี
ต้อง ฮะหนึ่ง
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti
ที่คนไม่แลเหลียวอ่ะ
ที่คนไม่แลเหลียวใช่ไหม
เออขายออกแล้ว
จะขายออกแล้ว
เออขายขายออกแล้ว
ขายออกแล้ว
เออ
หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ที่ใครที่ใครก็ตามไม่มอง ขออะไรบ้างอะ
แต่ออกตอนเจ็ดโมงเช้า พอแล้วเสร็จคลิปนี้ อะไรวะเนี่ย